ยังไงนะคะ ได้ข่าวว่าใส่กางเกงออกกำลังกายแล้วพบปัญหาพุงปลิ้นเอวปลิ้นตอนที่ใส่ใช่ไหมคะ วันนี้เปรียวมีตัวช่วยมานำเสนอค่ะ เป็นกางเกงที่เก็บกระชับพุงได้ดี แต่ว่าเนื้อผ้ายืดหยุ่น เพราะว่าเป็นเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ผสมสแปนเด็กซ์ที่จะเพิ่มความยืดหยุ่นให้ขณะเราออกกำลังกาย เวลาที่เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไม่ว่าจะท่าไหน การยืดหยุ่นของกางเกงตัวนี้ก็จะรองรับทุกการเคลื่อนไหวค่ะ ด้วยคุณสมบัติพิเศษของความยืดหยุ่นของกางเกงตัวนี้ เวลาที่เราใส่เข้าไปจะกระชับพุงมากเลยค่ะ ทำให้เนื้อมันไม่ปลิ้นออกมา เพราะว่าเขาเสริมความพิเศษ บริเวณเอวเขาเพิ่มความกระชับเป็นผ้าสองชั้นนะคะ แล้วก็กางเกงตัวนี้ยังแถมกระเป๋ามาให้สองข้างด้วยค่ะ เป็นกระเป๋าสำหรับใส่สัมภาระเวลาที่เราออกกำลังกาย ส่วนความยาวยาวประมาณครึ่งแข้งของสาวๆมินิมอลค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่เราจะไม่รู้สึกว่าตัวเองตันแน่นอน เพราะว่าความยาวพอดีกับสาวไซส์มินิมอลด้วยนะคะ กางเกงรุ่นนี้ราคาแค่หลักร้อยกว่าบาทเองค่ะ
ใครที่สนใจเปรียวปักพิกัดไว้ที่ตะกร้าด้านล่างนะคะ ไปจิ้มกันเลยค่ะ